ครับ น้ำจิ้มสุดยอด ผู้ชนะสวัสดีครับ <coughs> มาพี่น้อง ได้กุ้งแช่น้ำปลานี่ตรงต้มเงือมเนื้อมัม fresh shrimp with seafood sauce อ่ะมาได้ครับได้ทั้งไกลทั้งไกลทั้งสปปลาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงเมียนมาคัมพูเดีย ญี่ปุ่นเกาหลีเอเชียยุโรปอเมริกามากินน้ำกันพี่น้อง Xin chào anh em Việt Nam. Đến ăn tôm ngườm nước mắm và nước sốt dày săn với nhau มาพี่น้องมากินน้ำกัน นี่จวดมาพี่น้องโซ มากินน้ำกันฟาเบีย อ๋อ โอ้ย จับไหล แซ่บ มาได้ครับเด้อแล้วมันจิ้มซีฟู้ด ร้านอาหารเจ๊กุ้งนะครับอยู่หนองคายตรงข้ามกับอัน ด่านศุลกากรพี่น้องมาเลยได้เลยครับป้ายบอกพอเจอเลยว่าเจ๊กุ้ง ตามสั่ง งอนลำงอนลำ ต้มเนื้อหม่ำ อร่อยมาก อร่อย แซ่บหลายพี่น้อง กุ้งไม้แซ่บหลาย มาทำพิธี อันนี้พริกข้างลานจัดให้ครับพี่น้องนี่ เผ็ดหลายเด้อ ทำพิธีประจำช่อง ครับ ทั้งหมดในทั้งร้านเป็นจัดให้พี่น้อง อยากกินแบบไหนสั่งเลย เพิ่งตัดผมใหม่ <laughs> เดินได้พี่น้อง น้ำจิ้มสุดยอด ชอบหลาย โอ้ย อร่อยมาก delicious กับเบียร์เย็นๆพี่น้อง เข้ากัน เข้ากันอีหลี บรรยากาศร้อนๆเนาะ เบียร์เย็นเนาะ เบียร์วุ้น สุดเท่านั้นพี่น้อง Really fresh with the seafood sauce. Oh, wow. Perfect. ชอบมาก แซ่บ คะน้า แซ่บหลาย ซุปเปอร์ งอนลำยา คำเดียวกันนะครับ ที่ผมบอกมา บางทีเราก็ต้องสื่อสารให้ต่างชาติรู้ด้วยนะพี่น้องเนาะ ถึงเขาจะดูไม่ดูก็ช่างนะเพื่อเขาเปิดมาดูมาเจอเขาว่าเขาจะถามมากินอีหยังอีก เขาถึงไปถาม
ตามสไตล์
ตามสไตล์
คาแรคเตอร์คาแรคเตอร์
มา บ่ คนบ่มักเด้
โอ้ย
แซ่บ
หวานบ่
หวานกุ้งกรอบเลยล่ะ เอาบ่จักตัวบ่
บ่กินเลย
แซ่บ
ห้าตัว จัดไป
แล้วไป แซ่บมาก อากาศร้อนๆ กับเบียร์เย็นๆ ฟินสุด คือเบิดเร็วแต่ <laughs> ว่าเป็น 30 ตัวสำหรับกุ้ง น้ำจิ้ม มันลำ The sauce, seafood sauce very good. เพิ่นใส่ขิงนำพี่น้อง หอมหอม ร้านเจ๊กุ้ง อาหารตามสั่งเนาะ มื้อหน้าจะมากินกุ้งสดอยู่ครับ อยู่บ่อเลย นะ ท้ายสุด มันลำ แซ่บหลาย แซ่บ <laughs> แซ่บครับ เบิดเกลี้ยงตับเลยพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้ผมพอส่ำนี้พี่น้องนะ มื้อหน้าผมหาเมนูเด็ดเมนูแซ่บมากินในมื้อใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย Ciao, ciao, Vietnam บ๊ายบาย Cảm ơn nhiều, love you all, love you Vietnam. บ๊ายบาย บ๊ายบาย.